คุยกันในเรื่องนี้ค่ะกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะราคาทองคำก่อนหน้านี้ก็คาดกันว่าอาจจะปรับขึ้นไปแต่เพื่อในขณะนี้นะคะไม่ว่าจะทั้งปัญหาของสหรัฐแล้วก็ยุโรปทำให้ทองคำช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ค่ะ ก็ในช่วงระยะสั้นๆนะคะ เราน่าจะได้เห็นการปรับตัวลดลงของราคาทองคำนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่มาก
ค่ะ
แต่ว่าใน ภาพของระยะกลางระยะยาว เราก็ยังมองทองคำเป็นช่วงขาขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ก็ยังมีปัจจัยในด้านของเศรษฐกิจฝั่งสหรัฐกับฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นตัวสนับสนุนอยู่ดีนะคะ แต่ว่าในระยะสั้นช่วงนี้เองก็เป็นการโยกย้ายการลงทุนจากนักลงทุนที่เคยถือทองคำตอนนี้ก็มีการเทขายหันไปถือเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์จะเห็นได้ว่าค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ แล้วก็จากการที่ตลาดหุ้นเองนะคะร่วงลงมาค่อนข้างมาก
ค่ะ
ก็เลยมีการถอนเงินในโยกย้ายเงินในทองคำเอง เข้าไปถือสินทรัพย์หุ้นเพิ่มมากขึ้นด้วยเพื่อพยุงการ ลดลงมาของราคาหุ้น ก็เลยมองเป็นในเรื่องของการโยกย้ายการลงทุนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมองเป็นการย่อตัวระยะสั้นมากกว่า แต่ว่าภาพพื้นฐานภาพใหญ่ก็ยังมองว่าทองคำยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ค่ะและราคาทองคำในช่วงนี้นะคะในบ้านเราขยับขึ้นลงหลายครั้งเลยตัวแปรที่สำคัญก็คืออัตราแลกเปลี่ยนด้วยอย่างวันนี้คุณฐิภาในช่วงสัปดาห์นี้นะคะคุณฐิภามองว่ามันจะผันผวนแค่ไหนอะคะ
ในตัวอัตราแลกเปลี่ยนของเราเองนะคะ ก็ความผันผวนก็น่าจะยังมีอยู่นะคะ ก็คือก็ยังอัตราแลกเปลี่ยนของเราเองก็จะค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกันกับไม่ว่าจะเป็นค่าเงินยูโรเองก็ตาม หรือว่าค่าเงินดอลลาร์เองก็ตาม จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ ก็ทำให้เงินบาทบ้านเราค่อนข้างจะอ่อนขึ้นมาจากสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วก็อ่อนขึ้นมาประมาณ10กว่าสตางค์ได้นะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะยังมีแนวโน้มในการอ่อนค่าอยู่ถ้าค่าเงินดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้นค่ะ
ค่ะคุณฐิภามีนักลงทุนส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้ไปลงทุนกันในเงินนะคะ silver ช่วงนี้ราคาเงินนี่แตกต่างกับราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ราคาตัวของตัวเงินเองก็ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันกับตัวราคาทองคำนะคะ แต่ว่าความผันผวนก็อาจจะค่อนข้างมากกว่านะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังในการลงทุนมากกว่า ค่ะ
ค่ะ และคุณฐิภาจะมีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนรายย่อยๆยังไงบ้างคะ
ก็ยังแนะนำว่าทุกครั้งที่มีการย่อตัวนะคะ ของราคาทองคำอย่างในช่วงนี้เองนะคะ
ค่ะ
กรอบก็ดูแถวๆประมาณสัก 25,500 บาท หรือว่าถ้าดูเป็นราคาต่างประเทศก็แถวประมาณ 1,770 เหรียญแถวๆนั้น ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถทยอยสะสมได้ ก็คือทุกครั้งที่มีการย่อตัวยังแนะนำให้สามารถทยอยสะสมได้
ค่ะ
แล้วก็เพื่อขายทำกำไรเพราะว่าภาพใหญ่ก็ยังมองเป็นขาขึ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะขอบพระคุณมาก
YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะวันนี้จับตาดูการประชุมของคณะรัฐมนตรีค่ะที่จะมีการพูดถึงรายละเอียดนะคะในการซื้อรถคันแรกค่ะหมดเวลาของชั่วโมงทำกินแล้วค่ะดิฉันรุ่งทิพย์โชตินภาลัยพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ